คุณลุงคุณป้าที่รัก เคยไหมครับ ที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกข้อเข่ามันตึง เดินไม่คล่องเหมือนเดิม หรือเวลาจะลุกขึ้นนั่งลงก็ต้องค่อยอีเพราะกลัวเสียงกรอบแก๊บของข้อที่เหมือนมันกำลังบอกว่า ฉันไม่ไหวแล้ว หลายคนคิดว่านี่คือเรื่องธรรมดาของคนอายุเยอะ แต่ความจริงแล้วมันอาจมาจากอาหารบางอย่างที่เรากินอยู่ทุกวัน โดยไม่รู้เลยว่ามันคือตัวการสำคัญที่ทำให้ข้อของเราพังลงทุกวัน โดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมอยากบอกกับผู้สูงอายุทุกท่านว่า หยุดกินเดี๋ยวนี้ เพราะมีอาหารอยู่ถึง7ชนิดที่กำลังทำให้ข้ออักเสบของคุณรุนแรงขึ้นทุกวัน แม้คุณจะคิดว่ากำลังกินของดีของสุขภาพ แต่แท้จริงแล้วมันคือพิษเงียบที่ซ่อนอยู่ในจานอาหารของคุณเอง อาหารบางอย่างที่ดูเหมือนปลอดภัย อย่างน้ำมันพืชบางชนิดหรือของหมักดองสำเร็จรูปจากซูเปอร์มาร์เก็ตกลับไปกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการอักเสบจากภายในทำให้ข้อเข่า ข้อนิ้ว หรือข้อมือเจ็บมากขึ้น โดยไม่รู้ตัว ยิ่งกินนาน ยิ่งทำให้ร่างกายอ่อนแอและฟื้นฟูตัวเองได้ช้าลง ในวิดีโอนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ 7 อาหารที่ทำให้ข้ออักเสบรุนแรงขึ้น โดยไม่รู้ตัว พร้อมคำแนะนำว่าควรกินอะไรแทน เพื่อให้ข้อกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ถ้าคุณอยากเดินได้คล่อง ไม่ปวดข้อ และมีชีวิตที่สดใสเหมือนเดิม อย่ากดข้ามวิดีโอนี้ เด็ดขาดครับ เพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไป อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล คุณลุงคุณป้ารู้ไหมครับ ความจริงแล้ว ข้ออักเสบไม่ได้เริ่มต้นที่ข้อของเราเลย มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอายุมาก หรือเพราะเดินเยอะอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่ต้นเหตุจริง ๆ มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ระดับเซลล์เล็กๆภายในร่างกายของเราแหละครับ ลองจินตนาการว่า ในร่างกายเรามีโรงงานเล็ก อยู่ในทุกเซลล์โรงงานนี้ ชื่อว่า endoplasm reticulum หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกันว่า endoplasmic reticulum โรงงานนี้มีหน้าที่ผลิตโปรตีนและควบคุมสมดุลต่างๆของเซลล์ ให้ทำงานได้อย่างราบรื่น แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น กินอาหารที่มีไขมันไม่ดีหรือสารเคมีสะสมในร่างกายมากขึ้น โรงงานนี้ก็เริ่มทำงานหนักและเกิดสิ่งที่เรียกว่า ความเครียดของ endoplasm reticulum endoplasmic reticulum stress เมื่อเซลล์เครียด มันจะเริ่มส่งสัญญาณเตือนเหมือนไฟแดงในโรงงาน แต่ถ้าเรายังไม่หยุดพักหรือไม่แก้ไข ระบบก็จะรวน โปรตีนที่ผลิตออกมาจะผิดรูป พอโปรตีนผิดรูป มันจะสะสมในเซลล์ จนเกิดการอักเสบระดับจุลภาค นั่นคือจุดเริ่มต้นของการอักเสบเรื้อรังที่เราไม่รู้ตัวเลย และที่น่ากลัวคือ เมื่อการอักเสบเล็กนี้เกิดขึ้นนานวันเข้า มันจะลามไปทั่วทั้งร่างกาย โดยเฉพาะที่ข้อ เพราะข้อคือจุดที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา เมื่อเนื้อเยื่อรอบข้ออักเสบ โปรตีนที่ผิดรูป และสารพิษเล็กๆจากเซลล์จะไหลไปสะสมทำให้เรารู้สึกปวด บวม ตึง และที่สุดเกิดข้ออักเสบเรื้อรัง chronic arthritis อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลย คือแคลเซียมในเซลล์ ถ้าในเซลล์มีแคลเซียมมากเกินไป มันจะกระตุ้นให้เซลล์ปล่อยสารอักเสบออกมา แคลเซียมที่มากเกินยังทำให้โปรตีนภายในเซลล์จับตัวผิดปกติ เซลล์ทำงานช้าลง หรือบางครั้งถึงขั้นตายก่อนเวลา ร่างกายเราจะพยายามซ่อมแซม แต่ยิ่งซ่อมก็ยิ่งอักเสบมากขึ้น วนเป็นวงจรที่ไม่มีวันจบ เพราะฉะนั้นความสมดุลของแคลเซียมในเซลล์จึงสำคัญมาก แต่ระบบนี้จะพังทันที ถ้าตับและน้ำดีของเราทำงานไม่ดีทำไมถึงเกี่ยวข้องกัน เพราะตับคืออวัยวะที่คอยจัดการของเสียและไขมันส่วนเกินทั้งหมดในร่างกาย รวมถึงช่วยผลิตน้ำดี เพื่อย่อยไขมันดีให้เราใช้ได้ถูกต้อง แต่ถ้าตับเริ่มอ่อนแรงจากการกินอาหารมันเกินไป ดื่มแอลกอฮอล์หรือทานยามาก น้ำดีก็จะผลิตน้อยลง และเมื่อร่างกายย่อยไขมันไม่ดีพอ เซลล์ของเราจะขาดกรดไขมันจำเป็น ที่ใช้สร้างเยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์เปรียบเสมือนกำแพงเมือง ของแต่ละเซลล์ ถ้ามันอ่อนแอก็จะควบคุมแคลเซียมไม่ได้ แคลเซียมจะไหลเข้าเซลล์เกิน และนั่นคือจุดเริ่มของความเครียดระดับเซลล์อีกครั้ง ผลลัพธ์ก็คือวงจรอักเสบที่ไม่มีวันหยุด นักวิทยาศาสตร์พบว่าคนที่มีปัญหาข้อเสื่อม หรือข้ออักเสบส่วนใหญ่มักมีสัญญาณของกองตับทำงานผิดปกตินานผิดปกติ และน้ำดีหนืดไดมดีหนืดอยู่ในร่างกายโดยไม่รู้ตัว เพราะเมื่อระบบย่อยและขับไขมันไม่ดี ร่างกายจะสะสมสารพิษไว้ตามข้อต่อทำให้เนื้อเยื่ออักเสบง่ายขึ้น ดังนั้นถ้าเราอยากให้ข้อเข้าแข็งแรงจริง การดูแลไม่ได้เริ่มที่ข้อ แต่มันเริ่มที่ตับและระบบน้ำดี ตับที่แข็งแรงจะผลิตน้ำดีคุณภาพดี น้ำดีที่ดีจะช่วยย่อยไขมันและขจัดของเสียจากเซลล์ได้ดีกว่าทำให้แคลเซียมในร่างกายกระจายไปที่กระดูกได้อย่างถูกต้อง ไม่จับตัวอยู่ในข้อ เมื่อระบบนี้สมดุล การอักเสบก็จะค่อยลดลงเอง โดยธรรมชาติ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราใส่ใจเพียงข้อแต่ไม่ดูแลต้นเหตุอย่างตับ และระบบภายในถึงจะกินยาแค่ไหน ข้อก็จะกลับมาอักเสบอีกอยู่ดี นี่คือเหตุผลที่หลายคนรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย เพราะพวกเขามองข้าม ต้นเหตุที่แท้จริงของข้ออักเสบที่อยู่ในระดับเซลล์และตับของตัวเอง จากนี้ไปก่อนจะซื้ออาหารเสริมราคาแพง หรือหาวิธีรักษาด้วยยาหลากชนิด ขอให้เริ่มต้นง่ายๆจากการฟื้นฟูตับและคืนสมดุลให้ระบบภายในของร่างกายก่อน เมื่อร่างกายภายในกลับมาแข็งแรง ความอักเสบก็จะค่อยหายไป และข้อของคุณจะเริ่มตอบสนองดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์จำไว้นะครับ ข้อที่ดีไม่ได้เริ่มจากยาทาหรือเข็มฉีด แต่มันเริ่มจากเซลล์ที่แข็งแรงและตับที่สะอาด หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ UDCA มาก่อนเลย ใช่ไหมครับ ฟังดูเหมือนชื่อยาแปลกๆจากต่างประเทศ แต่จริงๆแล้ว TUDCA หรือชื่อเต็มว่า Taurursodideoxycholic acid คือหนึ่งในเกลือน้ำดีธรรมชาติ ที่ร่างกายของเราผลิตขึ้นเองได้จากตับและถุงน้ำดี ซึ่งเจ้าสารเล็กนิดนี้แหละครับ เป็นเหมือนฮีโร่ตัวจิ๋วที่ช่วยปกป้องข้อของเราไม่ให้เสื่อมเร็วกว่าที่ควรจะเป็น ตอนที่เรายังหนุ่มสาวระบบตับและถุงน้ำดีของเรายังแข็งแรง น้ำดีจะไหลเวียนดี ช่วยย่อยไขมัน และช่วยกำจัดของเสียออกจากร่างกาย แต่พออายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลัง 55 ปีขึ้นไป ตับจะเริ่มทำงานช้าลง น้ำดีจะหนืดขึ้น บางคนถึงขั้นเกิดตะกอนในถุงน้ำดี โดยที่ไม่รู้ตัวเลยครับ และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น การสร้างเกลือน้ำดีๆอย่าง TUDCA ก็จะลดลงไปด้วย ฟังดูอาจจะไม่สำคัญ แต่ผลของมันรุนแรงกว่าที่คิด เพราะเมื่อร่างกายขาด TUDCA เซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะในข้อจะเริ่มสะสมของเสีย โปรตีนที่พับผิดรูป และสารอักเสบเล็ก ที่ทำให้เนื้อเยื่อรอบข้ออ่อนแอแรงเรื่อยๆร่างกายเราก็จะตอบสนองด้วยการอักเสบ เพื่อพยายามซ่อมแซมตัวเอง แต่แทนที่จะดีขึ้น มันกลับทำให้เราปวดข้อบวมข้อ และเกิดภาวะข้อเสื่อมข้อ arthritis เร็วกว่าปกติ นักวิทยาศาสตร์หลายประเทศพบว่า TUDCA มีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถลดความเครียดในเซลล์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะกับเซลล์ที่กำลังอักเสบจากภาวะ endoplasmic reticulum stress ที่ผมเล่าไว้ก่อนหน้านี้ เจ้า TUDCA จะเข้าไปช่วยให้เซลล์กลับมาทำงานได้ตามปกติ ลดการสะสมของโปรตีนผิดรูป และช่วยให้แคลเซียมภายในเซลล์กลับสมดุล พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ TUDCA ทำให้โรงงานภายในเซลล์ของเรากลับมาทำงานได้ราบรื่นอีกครั้ง ไม่เกิดไฟไหม้ ไม่เกิดควันพิษ ไม่เกิดของเสียสะสม เมื่อเซลล์กลับมาสงบ การอักเสบก็จะลดลงโดยธรรมชาติ ข้อของเราก็จะรู้สึกเบาสบายขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาแรงเลยครับ ที่น่าสนใจคือ TUDCA ยังเป็นเกลือน้ำดีที่มีในร่างกายของมนุษย์ทุกคน แต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสุขภาพของตับและถุงน้ำดี ถ้าตับอ่อนแอหรือน้ำดีผลิตไม่พอ TUDCA ก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว ร่างกายจึงเริ่มสะสมสารพิษ และไขมันไม่ดีไว้ในเซลล์ข้อ เมื่อของเสียพวกนี้มากขึ้นเรื่อย เซลล์ข้อก็อักเสบง่าย ข้อก็เริ่มเสื่อมเร็วกว่าปกติ คุณลุงคุณป้าหลายคนอาจเคยสงสัยว่าทำไมคนบางคนถึงอายุมาก แต่ข้อยังดีเดินได้สบาย แต่บางคนกลับปวดทุกเช้าคำตอบบางส่วนอยู่ที่น้ำดีนี่แหละครับ เพราะคนที่ระบบน้ำดีทำงานดี มีการผลิต TUDCA อย่างเพียงพอ ร่างกายจะสามารถล้างของเสียในระดับเซลล์ได้ดีกว่า เซลล์จึงไม่เกิดการอักเสบสะสม ในทางกลับกัน คนที่กินอาหารมันเยอะ ดื่มน้ำน้อยหรือไม่เคยล้างตับเลย ระบบน้ำดีจะหนืดขึ้นเหมือนน้ำมันเก่าสารที่ไม่ได้เปลี่ยนมานาน มันจะไม่สามารถขจัดของเสียได้ดี ของเสียเหล่านั้นจะหมุนเวียนอยู่ในร่างกายทำให้เกิดภาวะอักเสบเรื้อรัง โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ นอกจากนี้ TUDCA ยังมีผลโดยตรงต่อการป้องกันความเสียหายของเซลล์ข้อ มันช่วยให้เยื่อหุ้มเซลล์แข็งแรงขึ้น ทำให้สารอาหารเข้าได้ดี ของเสียออกได้ดี เซลล์ก็จะไม่บวมไม่แตกง่าย และที่สำคัญคือมันช่วยให้กระบวนการซ่อมแซมเนื้อเยื่อเป็นไปตามธรรมชาติได้เร็วขึ้น ในบางงานวิจัยจากเกาหลีและยุโรปพบว่าการมีระดับ TUDCA ที่เหมาะสมในร่างกาย สามารถช่วยลดอาการปวดข้อและบวมข้อ ได้ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ เพราะมันลดการอักเสบที่ต้นเหตุจริงๆ ไม่ใช่แค่บรรเทาอาการเหมือนยาแก้ปวดทั่วไป ดังนั้น ถ้าเราต้องการให้ข้อแข็งแรง ไม่ใช่แค่ดูข้างนอกอย่างเดียว แต่ต้องดูแลตั้งแต่ระบบน้ำดีและตับ ภายใน เพราะนั้นคือจุดที่ร่างกายผลิต TUDCA ออกมาเพื่อปกป้องข้อของเราโดยธรรมชาติ หลายคนอาจคิดว่าตับกับข้อมันอยู่ไกลกันไม่เกี่ยวข้องกันเลย แต่ความจริงแล้ว ทั้งสองระบบนี้เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งน้ำดีที่ผลิตจากตับจะส่งผลโดยตรงต่อความสามารถของร่างกายในการลดการอักเสบ เมื่อไหร่ที่น้ำดีสะอาดและไหลเวียนดี ข้อของเราก็จะอักเสบน้อยลง แต่ถ้าน้ำดีข้นเหนียวหรือผลิตน้อย การอักเสบก็จะกลับมาอีกเรื่อย เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ใครเริ่มมีอาการปวดข้อข้อดัง เวลาขยับหรือรู้สึกเมื่อยตึงเป็นประจำ อย่าเพิ่งคิดว่ามันแค่เรื่องของอายุ เพราะมันอาจเริ่มจากตับที่ทำงานหนักเกินไป และน้ำดีที่ไม่สมดุล ก็เป็นได้ ข่าวดีคือร่างกายเรายังสามารถฟื้นฟูได้ ถ้าเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ด้วยการกินอาหารที่ช่วยบำรุงตับ ดื่มน้ำให้เพียงพอ และลดอาหารมันของทอด เมื่อระบบน้ำดีกลับมาทำงานดีขึ้น TUDCA ในร่างกายก็เริ่มเพิ่มขึ้นเอง โดยธรรมชาติ และนั่นคือก้าวแรกของการมีข้อที่แข็งแรง โดยไม่ต้องพึ่งยาเลยครับจำไว้นะครับ ถ้าอยากให้ข้อของเราดี ต้องเริ่มจากดูแลตับให้แข็งแรง เพราะเมื่อตับดีน้ำดีก็สมดุล และเมื่อน้ำดีสมดุล ข้อของเราก็แข็งแรงได้อย่างยั่งยืน เมื่อพูดถึงแคลเซียม หลายคนคิดว่าแค่กินนมหรืออาหารเสริมแคลเซียมทุกวันก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการดูแลกระดูกและข้อ แต่ความจริงแล้ว ไม่ใช่เลยครับ เพราะแคลเซียมจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันไปอยู่ในที่ถูกต้อง คือในกระดูกและฟัน ไม่ใช่ไปสะสมอยู่ตามข้อหรือหลอดเลือด สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือการดูดซึมและจัดการแคลเซียมในร่างกาย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแคลเซียมเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับวิตามินดี3และวิตามิน K2 ที่ต้องทำงานรวมกันอย่างใกล้ชิด เหมือนเป็นคู่หูสำคัญของกระดูกและข้อเลยก็ว่าได้ครับ วิตามินดี3มีหน้าที่หลักคือช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมจากอาหารเข้าสู่กระแสเลือดได้ดีขึ้น ถ้าไม่มีดี3ต่อให้เรากินแคลเซียมมากแค่ไหนมันก็จะถูกขับออกไป ไม่ถูกใช้ แต่เมื่อเซียมเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว ร่างกายยังต้องการวิตามิน K2 เพื่อพามันเดินทางไปสู่กระดูกและฟันในที่ที่ถูกต้อง ถ้าเราขาด K2 แคลเซียมที่อยู่ในเลือดจะเริ่มหลงทาง มันจะไปเกาะตามข้อต่อเส้นเลือด หรือแม้แต่เนื้อเยื่ออ่อนต่างๆ ผลที่เกิดขึ้นคือข้อแข็ง ปวดข้อ และกระดูกเปราะ ยิ่งในผู้สูงอายุที่ระบบการเผาผลาญช้าลงอยู่แล้ว ภาวะขาดเคสาวจะทำให้ร่างกายไม่สามารถนำแคลเซียมไปใช้ได้อย่างถูกต้องทำให้แคลเซียมสะสมผิดที่มากขึ้นหรือไม่นี่คือเหตุผลที่บางคนบอกว่า ยิ่งกินแคลเซียม น่าเสียดาย น่าเสียดายที่ในวิถีชีวิตปัจจุบันเราคงมักกลัวมันจะเค็มหรือไม่สะอาดทำให้พลาดโอกาสได้รับเคซูโดยไม่รู้ตัว พอรวมกับการอยู่ในบ้านมากขึ้น ไม่โดนแดดก็ทำให้ขาดดีไซน์ด้วย พอทั้งสองขาดพร้อมกัน ผลคือกระดูกง่ายปวดข้อ และมีโอกาสเกิดข้อเสื่อมเร็วกว่าปกติ ในทางกลับกันเมื่อร่างกายได้รับทั้งดีซาและเคโทในปริมาณที่เหมาะสม ระบบการใช้แคลเซียมจะกลับมาสมดุลอีกครั้ง D3 จะพาแคลเซียมเข้าสู่เลือด ส่วน K3 จะพาแคลเซียมจากเลือดไปยังกระดูกและฟัน อย่างถูกที่ถูกทาง เหมือนทีมงานที่รู้หน้าที่ของตัวเองชัดเจนทำให้แคลเซียมไม่ไปสะสมในข้อหรือหลอดเลือดอีกต่อไป มีงานวิจัยจากยุโรปที่น่าสนใจมากครับ พบว่าผู้สูงอายุที่ได้รับD3และ K2ร่วมกัน สามารถลดความเสี่ยงของภาวะกระดูกพรุนได้มากถึง 25% และมีอาการปวดข้อน้อยลงภายในไม่กี่เดือน เพราะการอักเสบจากแคลเซียมที่สะสมผิดที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้ง K2 ยังช่วยกระตุ้นโปรตีนชนิดหนึ่งในกระดูกที่ชื่อว่าออสเตโอแคลซินให้ทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งเจ้าโปรตีนตัวนี้จะเป็นตัวจับแคลเซียมเข้าสู่เนื้อกระดูกโดยตรงทำให้กระดูกแน่นแข็งแรง และลดการเสื่อมของข้อในระยะยาว ลองสังเกตดูสิครับ คนรุ่นก่อนที่ยังคงกินอาหารพื้นบ้าน เช่นปาน ราเต้าเจี้ยวหมัก ผักดองโบราณหรือชีสธรรมชาติ มักจะมีสุขภาพข้อดีกว่าคนรุ่นใหม่ เพราะพวกเขาได้รับวิตามิน K2 จากอาหารโดยไม่รู้ตัว แต่คนยุคใหม่ที่กินอาหารสำเร็จรูปหรือของสังเคราะห์มากขึ้น มักขาดสารอาหารตัวนี้ทำให้ข้อเสื่อมไวขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลยครับ ดังนั้นถ้าคุณเป็นผู้สูงอายุที่เริ่มรู้สึกว่าข้อเข่าเริ่มฝืดปวดเวลาขยับหรือได้ยินเสียงกรอบแกบกรอบแกรบทุกครั้งที่ลุกนั่งลองสังเกตดูว่าคุณได้รับวิตามิน D3 และ K2 เพียงพอหรือยัง ถ้ายังไม่แน่ใจ การปรับอาหารเล็กน้อย เช่น กินไข่แดงชีสแท้หรือโยเกิร์ตหมักจากธรรมชาติบ้าง รวมถึงออกไปรับแดดยามเช้าอย่างน้อย 15-20 นาที ก็ช่วยได้มากแล้วครับ และถ้าจะเลือกอาหารเสริมหรือวิตามิน ก็ควรมองหาที่มีทั้ง D3 plus K2 อยู่ในขวดเดียวกัน เพราะสองตัวนี้ต้องทำงานคู่กันเสมอ เหมือนแม่กุญแจและลูกกุญแจถ้ามีแค่ด้านใดด้านหนึ่ง มันก็จะเปิดประตูสุขภาพข้อไม่ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ สุขภาพข้อไม่ได้ขึ้นอยู่แค่กับอายุ แต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งเล็กๆที่เรากินทุกวัน เมื่อเราดูแลร่างกายด้วยความเข้าใจ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ร่างกายก็จะตอบแทนเราด้วยข้อที่แข็งแรง เดินได้คล่อง และชีวิตที่เบาเหมือนวัยหนุ่มสาวอีกครั้งครับ เคยไหมครับ อยู่ดีๆ ก็รู้สึกปวดข้อขึ้นมา โดยไม่มีสาเหตุ ทั้งที่ไม่ได้เดินเยอะ ไม่ได้ยกของหนัก แต่ข้อมือหรือเข้ากับเจ็บบวม และฝืดไปหมด หลายคนคิดว่าเป็นเพราะอายุหรืออากาศเปลี่ยน แต่ความจริงแล้วตัวการสำคัญอาจอยู่ในจานอาหาร ที่เรากินทุกวัน โดยไม่รู้ตัวเลยครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 7 อาหารที่ทำให้ข้ออักเสบรุนแรงขึ้น พวกมันดูเหมือนอาหารธรรมดา แต่เบื้องหลังกลับเป็นตัวกระตุ้นการอักเสบระดับเซลล์ ที่ทำให้ข้อเสื่อมเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว เริ่มจากตัวแรกเลยครับ สาร E มาไซเฮที่อยู่ในอาหารแปรรูปเกือบทุกชนิด ตั้งแต่นมกล่อง ขนมปัง เนยเทียม ไปจนถึงไอศกรีมและซอสต่างๆ สารตัวนี้ถูกใช้เพื่อทำให้อาหารเนียนนุ่ม ไม่แยกชั้น แต่ในร่างกายของเรามันกลับไปรบกวนผนังลำไส้ทำให้การดูดซึมผิดปกติ และเปิดทางให้สารพิษเล็กๆ เข้าสู่กระแสเลือด เมื่อร่างกายตรวจจับได้ ก็จะเกิดการอักเสบ ขึ้นทั่วทั้งระบบรวมถึงบริเวณข้อด้วยครับ ต่อมาคือโปรตีนถั่วเหลืองสังเคราะห์หลายคนอาจคิดว่าถั่วเหลืองดีต่อสุขภาพ แต่ถั่วเหลืองในอาหารแปรรูปเช่นไส้กรอก แฮม หรือเครื่องดื่มโปรตีนสังเคราะห์มักผ่านกระบวนการเคมีหนักทำให้โปรตีนเปลี่ยนโครงสร้างจนร่างกายดูดซึมไม่ได้ดีเหมือนเดิม ผลคือร่างกายมองโปรตีนเหล่านี้เป็นสิ่งแปลกปลอม และตอบสนองด้วยการอักเสบอาหารอันดับ 3 ที่ควรระวังคือน้ำมันพืชสังเคราะห์เช่นน้ำมันถั่วเหลือง refined น้ำมันปาล์มหรือน้ำมันข้าวโพดที่ผ่านความร้อนสูง และสารเคมีระหว่างการผลิต ถึงแม้จะดูใสสะอาดในขวด แต่เต็มไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 6 ที่ถ้ามีมากเกินไป จะกระตุ้นการอักเสบในร่างกายทันที โดยเฉพาะที่ข้อต่อและกล้ามเนื้อ อันดับ 4 คือแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเบียร์เหล้าหรือไวน์หลายคนอาจคิดว่าดื่มนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่แอลกอฮอล์ส่งผลโดยตรงต่อตับ ซึ่งเป็นอวัยวะที่ควบคุมการผลิตน้ำดีและกำจัดของเสีย เมื่อดื่มบ่อย ตับจะอ่อนแรงน้ำดีข้นขึ้น และเกิดของเสียสะสมในร่างกายมากขึ้น สารเหล่านี้จะไปรบกวนสมดุลของแคลเซียม และทำให้ข้ออักเสบง่ายขึ้น อาหารตัวที่ 5 คือโปรตีน A1 ในนมวัวสมัยใหม่ ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่นมวัวที่ขายทั่วไปในปัจจุบันมักมาจากสายพันธุ์วัวที่มีโปรตีนชนิด A1 casein ซึ่งเมื่อเข้าสู่ร่างกายจะถูกย่อยเป็นสารที่ชื่อว่า BCM7 ซึ่งกระตุ้นการอักเสบในระบบทางเดินอาหาร และทำให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้แบบเรื้อรัง ผลที่ตามมาคือ ข้อปวดและข้อฝืด โดยไม่รู้สาเหตุ อันดับ 6 คือข้าวสาลีสมัยใหม่ หรือที่เรารู้จักกันในรูปแบบแป้งสาลีในขนมปัง พาสต้า และขนมอบต่างๆ ข้าวสาลีในยุคนี้ผ่านการปรับพันธุกรรมให้เติบโตเร็ว แต่กลับมีกลูเตน ที่ย่อยยากมากขึ้น พอกินบ่อยๆร่างกายจะเกิดการระคายเคืองลำไส้ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองมากเกินไป และนำไปสู่ภาวะอักเสบเรื้อรัง รวมถึงข้อเข่าและข้อเท้าด้วยครับ และตัวสุดท้ายที่อันตรายที่สุดคือน้ำตาลฟรุกโตสสังเคราะห์ High Fructose Corn Syrup ที่อยู่ในน้ำอัดลม น้ำผลไม้กล่อง และขนมหวานทุกชนิด น้ำตาลชนิดนี้ทำให้ระดับอินซูลินพุ่งสูง ตับทำงานหนัก และเกิดไขมันพอกตับเป็นที่สุด เมื่อตับทำงานผิดปกติ น้ำดีก็เสียสมดุล การอักเสบก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ระดับเซลล์ และสุดท้ายส่งผลถึงข้อโดยตรง อาหารทั้ง 7 ชนิดนี้เหมือนผู้ร้ายที่ปลอมตัวในครัวของเรา มันดูปกติในสายตา แต่ค่อยทำร้ายข้อและตับของเราในทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไป เซลล์ในข้อจะอ่อนแรง สูญเสียสมดุลของแคลเซียม การอักเสบจึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำให้ข้อฝืดบวมและเจ็บเรื้อรัง คุณลุงคุณป้าหลายคนอาจสงสัยว่า แล้วเราควรกินอะไรแทน จริงๆแล้วไม่ต้องซับซ้อนเลยครับ แค่กลับไปกินอาหารธรรมชาติแบบบ้านของไทย ผักสดผลไม้ฤดูกาลข้าวกล้องปลาเล็กปลาน้อย และน้ำมันดีจากธรรมชาติอย่างน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันงาก็เพียงพอที่จะช่วยลดการอักเสบได้อย่างชัดเจน การเลิกหรือหลีกเลี่ยงอาหารทั้ง4ชนิดนี้ ไม่เพียงช่วยให้ข้อของคุณดีขึ้น แต่ยังช่วยให้ตับแข็งแรงน้ำดีสมดุล และการไหลเวียนในร่างกายกลับมาดีขึ้นอีกด้วย เมื่อร่างกายกลับมาสมดุล การอักเสบก็จะค่อยๆหายไป และคุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่าการลุกเดินหรือขยับตัวนั้นเบาและคล่อง เหมือนกลับไปเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งครับ หลังจากที่เราได้พูดถึงอาหารที่ทำให้ข้ออักเสบแย่ลง หลายคนอาจเริ่มรู้สึกตกใจและตั้งคำถามในว่า แล้วเราควรกินอะไรดีละ ถึงจะช่วยให้ข้อกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้คำตอบก็คือ ธรรมชาติมีทางออกให้เราเสมอครับ เพียงแค่เรารู้จักเลือกสิ่งที่เหมาะกับร่างกาย โดยเฉพาะเมื่ออายุเลย 55 ปีขึ้นไป ผมอยากให้ทุกท่านลองจินตนาการตาม เช้าวันหนึ่งในหมู่บ้านเล็ก แถวเชียงใหม่ คุณลุงวัย 68 ปี เดินออกไปเก็บผักหลังบ้าน กลับเข้าครัวมาทำอาหารง่ายๆใส่ไข่ ต้มซุปกระดูกเล็กน้อย และตักกิมจิที่ภรรยาทำเองจากผักกาดขาวใส่จาน เขายิ้มและพูดว่า กินแบบนี้ทุกวัน ข้อไม่เจ็บแล้วนะคำพูดสั้นๆ คำพูดสั้นนั้นมีความจริงซ่อนอยู่มากมายครับ เพราะอาหารที่เราเลือกกินในแต่ละวันสามารถเยียวยาข้อได้จริง หากเรารู้จักมันดีพอเริ่มจากอย่างแรกคืออาหารหมักโดตส์เช่นนัตโตะกิมจิหรือโยเกิร์ต อาหารพวกนี้มีแบคทีเรียดีที่ช่วยฟื้นฟูสมดุลของลำไส้ เมื่อระบบย่อยอาหารแข็งแรง การดูดซึมแร่ธาตุและวิตามินก็จะดีขึ้น ทำให้แคลเซียมถูกนำไปใช้ได้อย่างถูกที่ และช่วยลดการอักเสบในร่างกายโดยตรง คนไทยเราเองก็มีของดีใกล้ตัวนะครับ เช่นปลาร้าผักดองหรือเต้าเจี้ยว ถ้าทำแบบสะอาดและไม่เค็มเกินไป ก็ถือว่าเป็นยาชั้นดีจากธรรมชาติเลยทีเดียว อาหารต่อมาคือไขมันธรรมชาติ natural fats หลายสิบปีที่ผ่านมา หลายคนกลัวไขมันจนเลิกกินมันหมูหรือไข่แดง ทั้งที่ความจริงแล้วไขมันธรรมชาติเป็นแหล่งพลังงานที่ร่างกายต้องการ โดยเฉพาะน้ำมันมะพร้าว น้ำมันงาหรือน้ำมันมะกอก เพราะไขมันดีเหล่านี้ช่วยลดการอักเสบ และยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามิน D3 และ K2 ได้ดีขึ้นด้วย พูดถึง 2 วิตามินนี้ต้องบอกเลยว่ามันคือ คู่หูที่ขาดกันไม่ได้ วิตามิน D3 ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมจากอาหาร แต่ถ้าไม่มีวิตามิน K2 แคลเซียมที่ดูดซึมได้ก็จะไปสะสมผิด ที่เช่นที่หลอดเลือดหรือข้อต่อแทนที่จะไปสร้างความแข็งแรงให้ดูกและวิตามิน D3 จากแสงแดดอ่อนจอนตอนเช้า และกินอาหารที่มีเคสโตมอย่างชีสจากนมหมักไข่แดง หรือนัตโตะจึงเป็นสิ่งจำเป็นมาก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ร่างกายสร้างวิตามินได้น้อยลง ต่อมาคืออาหารที่หลายคนอาจไม่ค่อยนึกถึง อาหารที่มีซัลเฟอร์สูง เช่น ไข่ ต้นหอม และกระเทียม ซัลเฟอร์เป็นแร่ธาตุที่ช่วยสร้างคอลลาเจนและกลูโคซามีน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของข้อต่อ เมื่อร่างกายได้รับเพียงพอข้อจะยืดหยุ่นดีขึ้น ปวดน้อยลง และฟื้นตัวไวกว่าเดิม และแน่นอนครับ เมื่อพูดถึงข้อแข็งแรงก็ต้องพูดถึงคอลลาเจน คอลลาเจนจากธรรมชาติ หาได้ง่ายมาก ในอาหารไทย เช่นน้ำต้มกระดูกหมูตุ๋นไก่ตุ๋นหรือแม้หนังปลาแซลมอน ร่างกายของคนเราไม่ได้ต้องการคอลลาเจนสังเคราะห์ราคาแพง แต่ต้องการคอลลาเจนที่ดูดซึมง่ายจากอาหารจริง ๆ เท่านั้น อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือการลดเหล็กส่วนเกินในร่างกาย หลายคนกินตับหรือเครื่องในบ่อย เพราะคิดว่ามีประโยชน์ แต่ในผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ใช้เหล็กมักสะสมมากเกินไปทำให้เกิดการอักเสบและออกซิเดชันภายในร่างกาย การลดอาหารพวกนี้ลงบ้าง จะช่วยให้ตับทำงานดีขึ้น และลดภาระการอักเสบได้มากทีเดียวครับ และสุดท้ายคือผู้ช่วยที่เงียบแต่ทรงพลัง TUDCA ที่หรือสารอาหารที่ช่วยบำรุงตับและน้ำดีตับที่แข็งแรง คือนักทำความสะอาดของร่างกาย มันช่วยกรองของเสียปรับสมดุล น้ำดีและลดการอักเสบตั้งแต่ระดับเซลล์ ถ้าตับอ่อนแรงทุกระบบในร่างกายรวมถึงข้อก็จะเสื่อมลงเร็ว ดังนั้นอาหารที่ช่วยบำรุงตับ เช่นขมิ้นชันใบชาหรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ จึงเป็นเหมือนเพื่อนแท้ของคนวัยเกษียณ คนอาจคิดว่าเรื่องพวกนี้ฟังดูเยอะ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ยากเลยครับ แค่คอยปรับเปลี่ยนจากอาหารแปรรูปกลับมาเป็นอาหารธรรมชาติ เลือกของง่ายๆที่มีอยู่ในครัวไทยกินแบบพอดี และไม่เร่งรีบร่างกายของเราก็จะค่อยฟื้นตัวเหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำและแสงแดดอย่างพอเหมาะ และอย่าลืมนะครับ สุขภาพข้อที่ดีเริ่มต้นจากระบบย่อยอาหารและตับ เมื่อระบบภายในทำงานสมดุล การอักเสบก็จะหายไปอย่างเป็นธรรมชาติ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการลุกนั่งเดิน หรือแม้แต่การก้าวขึ้นบันได ไม่ใช่เรื่องทรมานอีกต่อไป เพราะทุกสิ่งดีๆ เริ่มจากจานอาหารตรงหน้าเรา นี่เอง ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณคือคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออายุ และอยากมีชีวิตที่กระฉับกระเฉงอีกครั้ง ผมขอชื่นชมจากใจจริงครับ อย่าลืมนะครับ การเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยในวันนี้ จะกลายเป็นพลังยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า หากอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีดูแลข้อกระดูกและสุขภาพในวัย 55 ปีขึ้นไป ขอเชิญกดติดตามช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ ในทุกสัปดาห์ เราจะมีเรื่องราวใหม่ๆ จากธรรมชาติ เคล็ดลับจากผู้เชี่ยวชาญ และแรงบันดาลใจจากผู้สูงวัยทั่วประเทศ ที่พิสูจน์แล้วว่าสุขภาพดี เริ่มต้นได้ทุกวัย ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณเริ่มต้นใหม่อีกครั้งครับ เพ